Hello, hello, everyone.
Hello, hello, teacher.
Sit down, sit down and listen to me. Look around the classroom, what do you see?
A table, a table, I see a table.
That's right, that's right, that's what we see. Hello, hello, everyone.
Hello, hello, teacher.
Sit down, sit down and listen to me. Look around the classroom, what do you see?
A chair, a chair, I see a chair.
That's right, that's right, that's what we see.
Hello, welcome back to English class part 5 นะคะทีนี้เราก็ เข้าเรียนในคาบที่ 5 นะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษกันต่อเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะก็เนื่องจากว่าสถานการณ์ของโควิดเนี่ยยังคงระบาดในจังหวัดสงขลานะคะ เราก็ต้องเรียนออนไลน์กันต่อไปนะคะ แต่อย่าลืมนะคะนักเรียนอยู่บ้านนะคะ เวลาจะออกไปข้างนอกนะคะ อย่าลืมนะคะหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็เจลแอลกอฮอล์เวลากลับบ้าน ล้างมือเสมอนะคะ โอเค ทีนี้ก่อนเข้าเรียนนะคะ ครูก็ได้ให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอนะคะ เป็นการทักทายนักเรียน แล้วก็เป็นการทักทายครูไปด้วยนะคะ ไม่อยากให้เบื่อนะคะ ไม่อยากให้ เครียดนะคะ ในเวลาเรียนนะคะ ก็เรียนแบบสบายๆนะคะ ไม่ต้องเครียดมาก ทีนี้วันนี้นะคะในคาบที่5เราจะมาต่อกันด้วย ของคาบที่แล้วนะคะ ก็คือคาบที่ 4 เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ Our World นะคะ ซึ่งครูก็ได้ให้สำนวนไป 2 สำนวน ทีนี้ในคาบที่ 5 นะคะ เราก็จะต่อด้วย Our World Part 2 นะคะ ภาคที่ 2 ก็คือเราจะยังเรียนในเรื่องของการใช้ good at แล้วก็ bad at นะคะ ก็ทีนี้ครูก็จะให้นักเรียน เปิดหนังสือในหน้าเดิมเลยนะคะ ในเรื่องของ good at แล้วก็ bad at ในหนังสือเรียนนะคะ ในหนังสือเรียนในหน้าที่ 8 นะคะ วันนี้เราจะเรียนหน้า 8 กับหน้าที่ 9 วันนี้จะไม่มีแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกนะคะ แต่จะเป็นการทำแบบทดสอบ หรือว่าเราเรียกว่ากิจกรรมหลังจากที่เราเรียน การใช้ good at แล้วก็ bad at นะคะ ก็คือจะเรียนในหน้าที่ 8 กับหน้าที่ 9 ในหนังสือเรียนนะคะ เพราะว่าที่ครูย้ำแบบนี้เพราะว่าจะมีนักเรียนบางคนนะคะ บางคนครูไม่แน่ใจว่าดูคลิปจบไหมนะคะ ส่วนใหญ่แล้วการบ้านเวลาครูจะให้นักเรียนทำนะคะ ครูก็จะบอกในตอนท้ายของคลิป แล้วครูก็จะแจ้งไปเลยในหน้าจอของนักเรียนว่าทำข้อไหน พร้อมกับครูจะยกตัวอย่างให้เสมอนะคะ ก็จะมีนักเรียนบางคนน่ะ ชอบทักไลน์มาว่าครูขาแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษมีไหมนะคะ เพราะฉะนั้น ให้ดูคลิปให้จบก่อนนะคะ เพราะว่าก่อนที่เราจะทำแบบฝึกเราก็ต้องไปดูก่อนว่า เนื้อเรื่องมันเป็นยังไง เพื่อที่ว่าเวลาเราทำแบบฝึกก็จะเกิดข้อผิดพลาดได้น้อยที่สุดนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูนะคะว่า ใน part 2ของเราเรื่อง good at bad at เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไร โอเคนะคะ ใน การเรียนในภาคที่ 2 ของ good at กับ bad at ก็คือในหน้าที่ 8 นะคะ คาบที่แล้วเนี่ยครูให้นักเรียนเรียนเกี่ยวกับการฟังคำศัพท์ใช่ไหมคะ ใน ข้อที่ 1 ใช่ไหม ในข้อที่ 1 อันนี้นะคะ ก็คือเราได้ฟังคำศัพท์ไปแล้ว แล้วก็เราก็ได้ทำแบบฝึกหัดไปแล้วนะคะ ส่วนคาบนี้นักเรียนดูต่อไปเลยในข้อที่ 2 นะคะ ในข้อที่ 2 ด้านล่างนี้นะคะ ข้อที่ 2 นะคะ ก็เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนฟังนะคะ เป็นทักษะการฟังนะคะ ให้เราเรียนรู้ในเรื่องของการฟังไปด้วยนะคะ ก็จะให้ฟังเนื้อเรื่องของแต่ละคน ซึ่ง ให้นักเรียนดูนะคะว่าในรูปภาพข้างหน้าจอเราเนี่ยก็คือในหนังสือเราก็ได้หรือจะดูในหน้าจอของครูก่อนก็ได้นะคะ ก็คือจะมี ตัวละครจะมีนักเรียนอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 คนนะคะ คือ A B C แล้วก็ D นะคะ ก็คือจะมี A B C แล้วก็ D เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังก่อนว่าให้เราทำยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ให้เราทำในหนังสือเรียนของเราไปได้เลยนะคะ เขาบอกว่า listen and read ให้เราฟังนะคะ แล้วก็อ่าน อ่านเนื้อเรื่องก็คือมีทั้งหมด 3 เนื้อเรื่องนะคะ ก็คือเนื้อเรื่องที่ 1 เนื้อเรื่องที่ 2 แล้วก็เนื้อเรื่องที่ 3 นะคะ แล้วก็เขาให้เราทำอะไรต่อ Then write the names ให้เราเขียนชื่อ of the children under each picture ให้เราเขียนชื่อนักเรียนในแต่ละรูปภาพว่า A ชื่ออะไร B ชื่อว่าอะไร C ชื่อว่าอะไร D ชื่อว่าอะไรนะคะ ทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะว่าแต่ละคนชื่อว่าอะไร ก็จะอยู่ในเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องที่ 1 เนื้อเรื่องที่ 2 แล้วก็เนื้อเรื่องที่ 3 ทีนี้ในแต่ละเนื้อเรื่องก็จะเป็นเรื่องราวของชีวิตของเด็กทั้ง 4 คนในรูปภาพนี้นะคะ ก็ให้เราหา แต่เดี๋ยวครูจะขีดเส้นใต้ชื่อของแต่ละคนให้ดูนะคะว่ามีชื่ออะไรบ้าง แต่ตรงกับรูปภาพไหน เขาถนัดเรื่องอะไร อันนี้นักเรียนกรอกใส่เองนะคะว่า A ชื่ออะไร B ชื่ออะไร C ชื่ออะไร แล้วก็ D ชื่ออะไร เดี๋ยวครูจะเพื่อความง่ายนะคะ เพื่อความง่ายของนักเรียนนะครูเฉลยชื่อไว้พลางๆ เฉลยชื่อไว้พลางๆอ่ะข้อที่ 1 ชื่อว่าเลียมนะคะ ข้อที่ 1 เนี่ยชื่อว่าเลียมนะ แป๊บหนึ่งนะคะอ่ะชื่อว่าเลียม เลียมนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ข้อที่ 2 เนื้อเรื่องจะมีอยู่ 2 คนนะคะ ก็คือชื่อว่ามีนา กับชื่อว่าเบ็ตตี้นะคะ โอเค 3 คนแล้วนะ ต่อไปคนที่ 4 ชื่อว่าแฮร์รี่อ่ะ อันนี้ครูเฉลยให้แล้วนะสำหรับชื่อของเด็กแต่ละคนว่าเขาชื่ออะไรกันบ้าง มีทั้งหมด 4 คนนะคะ ทีนี้ส่วนของนักเรียน นักเรียนต้องหาให้เจอว่า A คือใคร B คือใคร แล้วก็ C คือใคร และสุดท้าย D คือใครนะคะ โดยให้เราจับใจความว่า what are they good at ในเนื้อเรื่องเขาจะบอกเลยว่า what are they good at ก็คือแต่ละคนทั้ง 4 คนเนี่ยเขามีความเก่งความถนัดในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ อันนี้ครูบอกไปแล้วนะนิดนึงนะคะ ส่วนที่เหลือนักเรียนฟังแล้วก็กรอก ถ้าฟังได้แล้วว่าอ๋อคนนี้ชื่อว่าเลียมรูป A ชื่อว่าเลียมสมมุตินะคะ รูป A ชื่อว่าเลียม นักเรียนก็เขียนชื่อของเลียมใส่ลงไปในรูป A ได้เลยนะคะ เข้าใจนะคะอ่ะโอเค ถ้าสมมุติว่าใครฟังไม่ทันนะคะ ถ้าสมมุตินักเรียนฟังไม่ทัน นักเรียนสามารถย้อนกลับไปได้นะคะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่แบบว่าสำเร็จมาแล้วก็คือนักเรียนฟังกี่ครั้งก็ได้นะคะ ไม่ว่ากัน บางคนอาจจะฟังแม่น บางคนอาจจะฟังไม่แม่นนะคะ ก็ฟังหลายรอบก็ได้ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกแบบทดสอบในข้อที่ 2 กันพร้อมๆกันเลยนะคะ
2. Listen and read. Then write the names of the children under each picture. What are they good at?
1.
Liam is 10 years old. He's very good at playing the drums. He practices for 2 hours every day. He also plays in the school band. He isn't practicing now. He is playing football. He's very good at football too.
2.
Mina is 11 years old. She's very good at painting. She paints for 3 hours every day. At the moment, she's working on a portrait of her sister, Betty. She's 10 years old. She's bad at painting, but she's very good at cooking. She's making a cake now.
3.
Harry is 11 years old. He's very good at skateboarding. He's good at swimming too. Look, he's got a gold medal.
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับในเรื่องของการฟังแล้วก็อ่านจับใจความในหน้านี้นะคะ คือถ้าใครฟังไม่ทันเนี่ยสามารถย้อนหลังไปได้นะสามารถเอาลูกศรย้อนหลังไปได้นะคะแล้วก็ฟังบ่อยๆนะคะเพื่อเกิดความเคยชินในเรื่องของการฟังนะคะโอเคทีนี้ต่อไปนักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่9นะคะหน้าที่9หนังสือเรียนนะคะเปิดไปหน้าที่9ครูจะให้นักเรียนทำต่อวันนี้ทำอย่างเดียวเลยนะคะทำให้เสร็จภายในคาบนี้เลยนะคะก็คือในหน้าที่3ในหน้าที่ในหน้า9ข้อที่3นะคะหน้า9ข้อที่3อันนี้นะคะก็คือหลังจากที่เราได้ฟังเกี่ยวกับเนื้อหาของคนทั้ง4คนแล้วก็คือมีทั้งเลียมมีนาแล้วก็มีใครอีกเบ็ตตี้แล้วก็แฮร์รี่ทั้ง4คนนี้นะคะเราก็จะต้องจับใจความว่าเนื้อหาเนี่ยของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างทีนี้ในข้อที่3เขาให้เราทำอะไรต่อในข้อที่3ดูจากคำสั่งเขาบอกว่า read again ให้เราอ่านเนื้อหาของทั้ง3คนอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นคำศัพท์ง่ายๆนะคะแล้วก็คำศัพท์บางคำก็อยู่ด้านบนของหนังสือนักเรียนแล้วนะคะความหมายนักเรียนก็เรียนไปแล้วนะคะโอเคเขาบอกว่า read again and correct the sentences ก็คือให้เราอ่านเนื้อเรื่องอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาดูในประโยคในข้อที่3นี้ว่าประโยคที่เขาเขียนมา6ข้อนั้นตรงกันกับข้อความที่เราได้ฟังไปเมื่อตะกี้นี้หรือเปล่าถ้าไม่ตรงกันก็ให้เราเอามาเปลี่ยนให้มันถูกต้องเอามาแก้ไขให้มันถูกต้องนะคะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้1ข้อโอเค ข้อที่1นักเรียนดูข้อที่ 1 ประโยคนี้เขาบอกว่า Liam practice เป็นไงคะ practice practice แปลว่าอะไรคะ เราเรียนแล้วตอนคาบที่ 4 practice แปลว่าฝึกฝนใช่ไหมคะอ่ะ Liam practice for 4 hours เขาบอกว่า Liam practice for 4 hours every day แสดงว่าประโยคที่ 1 เราต้องย้อนกลับไปดูข้อความของเลียมนะคะว่าที่เขาบอกว่า Liam practice เลียมเนี่ยฝึกฝน for 4 hours every day เป็นเวลา 4 ชั่วโมงทุกๆวัน ถูกหรือว่าผิดนักเรียนก็เข้าไปดูในเนื้อหาของเลียมนะคะ ในประโยคนี้ก็ไปดูว่าตรงไหนเอ่ย ไปดู ใน ข้อความของเลียมนะคะ ในบรรทัดที่ 2ในบรรทัดที่ 2 นักเรียนลองดูไปพร้อมกับครูนะคะ เขาบอกว่า He practices for 2 hours every day แสดงว่าข้อความนะคะ ข้อความใน กิจกรรมของนักเรียนในข้อที่ 3 กับข้อความของเลียมที่เราได้ฟังไปเมื่อกี้นี้ ตรงหรือว่าไม่ตรงกัน ไม่ตรงกันใช่ไหมคะ ไม่ตรงกันตรงไหน ไม่ตรงกันตรงนี้ ตรง for 2 hours every day ในเนื้อหานี้เขาบอกว่าเลียมเนี่ยฝึกแค่วันละ 2 ชั่วโมง แต่ ในข้อที่ 3 ที่ครูให้นักเรียนอ่านใบงานของนักเรียนเขาบอกว่ายังไง เขาบอกว่า เลียมเนี่ยได้ฝึกฝน 4 ชั่วโมง แสดงว่าประโยคนี้ผิด เราก็เอามาแก้ใหม่นะคะ ก็เขียนใหม่เลยก็กลายเป็นเลียม นะคะ เดี๋ยวครูเขียนให้ ลายมือไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะ ว่าครูใช้เมาส์ในการเขียน เลียม practice practices practices โอเค for เราก็แก้จากคำว่า for ตรงนี้ ให้มันตรงกับในเนื้อหาของเลียมก็คือ for 2 hours จาก for ก็กลายเป็น two hours สวยมาก Every day นะคะ นักเรียนต้องพยายามเขียนลายมือให้สวยนะคะ อย่าไปดูของครูนะ เพราะว่าครูไม่ได้ใช้ปากกาในการเขียนนะครูใช้เมาส์ก็พยายามแบบ ทำให้มันดีที่สุด โอเคนะคะ จบ คำที่ผิดก็คือตรงนี้นะคะ เราก็แก้ให้ถูกซะ ก็กลายเป็น Liam practices for 2 hours every day จาก 4 hours ในข้อ 1 นะคะ ในประโยคที่เขาให้มาผิด เราก็เปลี่ยนเป็น 2 hours โดยเรายึดเนื้อหาที่เราฟังไปเมื่อข้างต้นที่แล้วนะคะอ่ะต่อไปข้อที่ 2 ข้อ 3 4 5 6 ก็เหมือนกัน นักเรียนก็อ่านเลย Liam is bad at football เขาบอกว่า Liam is bad at football Liam เนี่ยเล่นฟุตบอลไม่เก่งเลย ใช่หรือไม่นะคะ ก็ย้อนกลับไปดูของเลียม ถ้าสมมุติไม่เหมือนกัน นักเรียนก็แก้ซะนะคะ แก้เหมือนตัวอย่างข้อที่ 1 นะคะ ข้อ 3 Mina is good at cooking มีนาเนี่ยเก่งในเรื่องของทำอาหาร ถูกไหมนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 Betty is working on a portrait of Mina Betty เนี่ยทำงานเกี่ยวกับการวาดรูปภาพเหมือนเนี่ยนะคะที่สถานที่ก็คือ มีนาใช่ที่ของมีนาหรือเปล่านะคะ ก็ไปดูในเนื้อหาของมีนากับเบ็ตตี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 Harry is bad at skateboarding. Harry is bad at skateboarding. Harry เนี่ยเล่นสเก็ตบอร์ดได้ไม่เก่งนะคะ ใช่หรือไม่นักเรียนก็ไปดูนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 Harry has got a silver medal. Harry has got a silver medal. Harry นะคะได้รับเหรียญรางวัลเป็นเหรียญเงินหรือเปล่านะคะ นี่ silver medal เป็นเหรียญเงินไหมคะ นักเรียนก็ย้อนกลับไปดูเนื้อเรื่องของ Harry ถ้าผิดนักเรียนก็เขียนประโยคแล้วก็เปลี่ยนเฉพาะตัวที่ผิดเหมือนตัวอย่างข้อที่ 1 ครูทำตัวอย่างให้นักเรียนดูแล้วนะคะ Liam practice for 2 hours every day แสดงว่าผิดแค่ 4 hours จริงๆ Liam เนี่ยฝึกฝนแค่วันละ 2 ชั่วโมง เท่านั้นนักเรียนก็เปลี่ยนจาก 4 เป็น 2 นะคะ โอเค ก็ค่อยๆค่อยๆทำไปนะคะ ถ้าสมมุติฟังยังไม่แน่ใจก็กลับมาถามในไลน์ครูก็ได้นะคะ ว่ายังไง โอเคนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูว่าเราจะทำอะไรต่อนะคะ ต่อไปก็ไปต่อเลยนะคะ ในข้อที่ 4 นะคะสนุกสนานมากเลยวันนี้นะทำอย่างเดียวเลยนะคะโอเค ในหน้าที่ 4 ก็ให้ฟังอีกแล้วนะคะในหน้าที่ 4 ก็ให้ฟังอีกแล้ว ถ้าฟังไม่ชัดก็นักเรียนอาจจะใช้หูฟังในการช่วยในการฟังด้วยก็ได้นะคะทีนี้ในข้อที่ 4 นี้ ก็เขาให้ทำอะไร นะคะก็คือ What are the people below good at? ก็คือให้นักเรียนสังเกตว่าคนที่อยู่ในรูปภาพนี้ทั้ง 4 คนเนี่ยเขามีความสามารถในด้านใดบ้างนะคะ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 นักเรียนก็ฟังเสร็จแล้วนะคะ สมมุติว่าข้อที่ 1 คนนี้นะคะเขาเก่งในเรื่องของ play the drums ก็คือตรงกับข้อ A นักเรียนก็เติมเลข1ลงไปนะคะ ง่ายๆแค่ 4 ข้อนะคะ ฟังนะคะ จับใจความนะคะ แล้วก็เติมตัวเลขลงไปให้ตรงกับ A B C แล้วก็ D นะคะ อันนี้เลขหนึ่งนี้ไม่ใช่คำตอบนะ เป็นแค่ตัวอย่างให้ดูนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปทำเนี่ยเราก็ฟังก่อน ฟังนะคะ ฟังแล้วก็เขาก็จะอ่านตามเรียงเลยนะคะ ข้อ 1 เป็นใครทำอะไร เขาชอบทำอะไร เขาเก่งเรื่องอะไรนะคะ โดยเขาจะใช้คำว่า good at ให้ฟังตรงประโยคที่ว่า good at นะคะอ่ะทีนี้เราไปลองทำกันเลยค่ะ
4. What are the people below good at? Listen and match. 1.
This is Paul. He's 23 years old. Paul is a waiter. He works at weekends. But he isn't working now. He's at the beach. He's very good at windsurfing.
2.
This is Nina. She's 22 years old. Nina is an artist. She's painting a portrait of her best friend now. Look at it. Nina is very good at painting.
3.
This is Larry. He's 24 years old. Larry is a firefighter. He works every day. He sometimes works at the weekend too. In his free time, Larry plays the drums. He's very good at playing the drums.
4. This is Sue. She's 21 years old. Sue is a teacher. She isn't good at painting, but she's very good at cooking. She's making a banana cake now. Yummy!
สุดท้ายแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ข้อสุดท้ายเลย ข้อที่ 5 หน้าเดียวกันเลยนะคะ ข้อที่ 5 ข้อที่ 5 นี้เขาให้เราทำอะไร ทีนี้ครูอยากจะรู้ของเรา ครูอยากจะรู้ของเราว่าเราเนี่ยเก่งอะไรบ้าง แล้วตอนนี้เนี่ยเรายังไม่เก่งอะไรบ้างนะคะ เขาบอกว่าข้อที่ 5 นะ หน้าเดียวเลย ไม่ไปหน้าอื่นนะคะ เขาบอกว่า write three things Three things you are good ให้เขียน 3 อย่างที่นักเรียนเก่ง you are good at and three things you are bad at แล้วอีก 3 อย่างที่นักเรียนรู้สึกว่านักเรียนยังไม่เก่งนะคะ ยังไม่มีความถนัดในเรื่องนี้นะคะ แต่เขาบอกว่ายังไงต่อ then present them to the class จริงๆแล้วถ้าเรายังอยู่ในห้องเรียนนะ ครูก็จะให้นักเรียนเขียนแล้วก็ให้เราไป พูดหน้าชั้นเรียน ทีนี้ด้วยความที่เราเรียนออนไลน์เราก็เขียนไว้ในหนังสือก่อน แล้วเดี๋ยวพอเปิดเทอมเนี่ยนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนสรุปว่าใคร good at ในเรื่องอะไร ใคร bad at ในเรื่องอะไร ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนอาจจะบอกว่าเอาเรื่องใกล้ตัวก่อน เอาเรื่องใกล้ตัวก่อน เช่นวิชานะคะ นักเรียนอาจจะเก่งวิชาวิทยาศาสตร์ แต่นักเรียนอาจจะไม่เก่งในเรื่องของวิชาคณิตศาสตร์เราจะบอกว่ายังไงดูตัวอย่างครูทำตัวอย่างให้หนึ่งข้อนะคะ ตัวอย่างนะคะ I อย่าลืม I am นะ I am ก็คือตัวเรานะคะ I am good at อะไรคะ science ฉันชอบวิชา วิทยาศาสตร์ เข้าไปใน bad at นิดนึงไม่เป็นไรนะ โอเคนะคะI am good at science แล้ว bad at ล่ะ ก็เขียนต่อ I am bad at sorry เดี๋ยว ครูลบก่อนอ๋อไปละไปหมดเอาเขียนใหม่เขียนใหม่ I เอา good ก่อนนะคะ I am good at science จบ อย่าลืม เวลาเขียนประโยคก็ต้องจุด full stop ทุกครั้งหลังประโยคนะคะ ต่อไปมาฝั่ง bad at เรายังไม่ถนัดอะไรวิชาคณิตศาสตร์ ครูไม่ค่อยถนัดวิชาคณิตศาสตร์ ครูก็จะเขียนว่า I am bad at math โอเค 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 ได้2ข้อนะคะ อย่างเช่น good at ก็คือเราก็บอกว่า I am good at science ฉันมีความถนัด มีความเก่งในเรื่องของวิชาวิทยาศาสตร์ หรือฝั่ง bad at ก็จะเป็น I am bad at math ตอนนี้ฉันยังไม่ถนัดในเรื่องของวิชาคณิตศาสตร์ เราก็ต้องไป practice เพิ่มเติมนะคะ ส่วนข้อ 2 ข้อ 3 ฝั่ง good at กับ bad at นักเรียนก็อาจจะไปเขียนว่าอะไร I am good at play football หรือ I am bad at cooking ก็ได้เด็กผู้ชายส่วนใหญ่เป็นยังไง เล่นฟุตบอลเก่งมาก แต่ว่าเป็นไงคะ เวลาทำอาหารทำกับข้าวเก่งไหม ไม่ค่อยเก่งนะคะก็เขียนให้ครบเอาของตัวเองนะคะ ของตัวเองนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมีทั้งหมด 4 ข้อด้วยกันนะคะ ที่เราเรียนสรุปมาจากที่เราเรียนเรื่อง bad at แล้วก็ good at ในคาบที่ 4 นะคะ ส่วนคาบที่ 5 ที่เราเรียนในวันนี้ก็คือจะเป็นการทำกิจกรรมทั้งหมดว่านะคะ เรา สามารถจับใจความเนื้อหาได้ไหม เราจะฟังออกไหม ก็คือส่วนใหญ่แล้ววันนี้เราจะได้ในเรื่องของทักษะการฟังนะคะ ทักษะการฟังแล้วก็จับใจความนะคะ ใครที่ฟังยังไม่แม่น ใครที่ฟังแล้วแบบฟังไม่ค่อยชัดนักเรียนก็อาจจะฟังหลายๆครั้งหลายๆครั้งนะคะ แล้วก็จับใจความว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นคืออะไรนะคะโอเค สำหรับวันนี้เวลาส่งงานส่งยังไง นักเรียนก็ถ่ายรูปในหน้า 8ถ่ายหน้า 8 กับหน้า 9 นะคะ แล้วก็ส่งมาในไลน์กลุ่มส่งงานนะคะ ใครมีอะไรสงสัยนะคะ ว่าข้อนี้ทำไม่ค่อยได้ ข้อนี้ยังไม่เข้าใจในสิ่งที่ครูอธิบายไปนะคะ นักเรียนก็ทักไลน์มานะคะ แต่ขอย้ำว่าให้ดูคลิปให้จบก่อน ถ้าบางคนเปิดไปดูแค่คลิปต้นๆแล้วถามครูเลยว่าคุณครูมีการบ้านไหม ไม่ต้องถาม เพราะทุกครั้งเวลาเราเรียนออนไลน์จะมีงานให้นักเรียนทุกครั้ง อาจจะมากอาจจะน้อยแล้วแต่นะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จบ การสอนในคาบที่ 5 นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันในคาบที่ 6 ต่อไปสำหรับวันนี้นะคะ See you next time โอเค บ๊ายบาย.